สวัสดีครับมาพบกับครูเที่ยงอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้จะส่งคีย์บอร์ดนะครับ Pastel siamkey1 นะครับไปที่บางกะปินะครับคุณพี่สินชัยนะครับที่กทมนะครับวันนี้วันที่ 28 นะครับเครื่องนี้แกะกล่องนะครับเราจะมาแกะกล่องกันก่อนที่จะส่งลูกค้าทุกท่านนะครับทุกครั้ง นะครับเพื่อให้เห็นว่าคีย์บอร์ดของเรานะครับเป็นเครื่องมือหนึ่งนะครับ เครื่องมือหนึ่งไม่แกะกล่องนะครับ เรา ดูแล เป็นอย่างดีนะครับหมายถึงว่า ลูกค้าทุกท่านนะครับก็จะได้เครื่อง ที่มีคุณภาพ นี่ มีอะแดปเตอร์นะครับยังไม่ได้ใช้เลยนะครับ เราจะทำการ ทดสอบให้ลูกค้าดูนะครับว่าใช้ได้จริงๆไหมนะครับไม่ใช่ไปถึงแล้วใช้ไม่ได้นะครับ สินค้าใหม่นะครับไม่ใช่สินค้ามือสองนะครับ นี่ครับ กลิ่นใหม่ๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราต้อง ขออนุญาตแกะ อะแดปเตอร์นะครับเพราะว่าเพื่อที่จะได้เช็คเนาะถ้าไม่แกะก็เช็คไม่ได้นะครับผม อะแดปเตอร์นะครับเราจะเสียบเข้าที่รูที่หนึ่งนะครับตรงนี้นะครับ ปึ๊บตรงนี้นะครับปิด volume นะครับปิด volume ก่อนเปิดสวิตช์ จอเป็น LED นะครับ LED มีรูป touching นะครับรูปคีย์บอร์ดนะครับรูปริมคีย์บอร์ดแล้วก็ ไฟโชว์สถานะนะครับมาทดสอบเสียงนะครับ61 คีย์61 ริม เสียงดังตาม น้ำหนักที่กด นะครับเขาเรียกว่ามี dynamic นะครับ โอเคนะครับอันนี้คือเสียงเปียโนนะครับ เสียงเปียโนทีนี้เรามาฟังเสียงที่ได้รับความนิยมก็คือกดโทนนะครับเลือก1 3 4เสียงออร์แกน มาแล้วนะครับ ทีนี้ rhythm นะครับ กด rhythm แล้วก็เลือกจังหวะนะครับ rhythm ปุ๊บตอนนี้เป็น000โบเลโรเราก็ปรับเป็นลำซิ่งนะครับ ลำซิ่งก็จะมีหลายๆลำซิ่งนะครับเรามาที่ลำซิ่งอีกลำซิ่งหนึ่งแล้วกัน009นะครับก็จะเป็นลำซิ่งเหมือนกัน เราไปลำซิ่งอีก นี่019ก็ลำซิ่งเหมือนกันนะครับมีเยอะแยะให้เลือกนะครับแล้วก็กด finger นะครับเพื่อเอาเบสมานะครับ อันนี้ก็จะเพาะอีกแบบหนึ่งครับ โอเคครับผม ขอบคุณมากครับ